โดนครับผม โอ้เจ้าของใหญ่ครับผมของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ครับ โดนครับผมมันอยู่ชอบอยู่ข้างในนี่หว่า <laughs> มันชอบอยู่ข้างในนี่หว่า โดนครับผม ไปกันต่อครับ โดนครับผม เบ็ดคันโดนเบ็ดมือโดนครับเบ็ดมือโดนครับผม สวยๆครับ โดนครับผม ลีลาเนาะ สวยๆโอ้ยโดนครับผม คนเดียวครับ มาคนเดียวแล้วเพื่อนจะตามไป สักช่วงบ่ายๆครับ โอ้ยร้อน สวัสดีผมขอกราบสวัสดีพี่นานักตกปลาทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมมาครับผมทุกคนวันนี้ก็ได้พาทุกคนมาล่องเรือตกปลากดกันอีกแล้วนะครับผมทุกคน ตอนนี้ผมได้มาลงก่อนนะผมพี่ทอนนะครับผมพี่ทอนจะตามมาทีหลังนะครับ จะมาช่วง เที่ยงหรือว่าบ่ายนี่แหละทุกคนนะครับตอนนี้ก็ผมก็จะล่องไปเรื่อยนะครับผมล่องไปก่อนนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยทุกคน โอเคครับผมทุกคนไปถ้าพร้อมก็ลุยกันเลยนะครับ ไป ครับผมลุยกันนะครับ อากาศร้อนสุดๆเลยวันนี้ มาครับผมลองหมายนี้กันนะครับ มา ตัวก็ดึงไป โอ้ยโดนครับผม กินอย่างกับปลาเล็กจริงเลย กำลังจะเปลี่ยนเบ็ดไอ้นะมือนะเป็นเหยื่อเบ็ดมือ มาแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้ว กดเหลืองใสสวยๆแต้มแรกมาแล้วนี่นะครับผมมันมานะครับมันมา มามีตัวก็มาอีกครับผม โอ้โหโดนอีกแล้วครับผม ให้สวย ใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ นี่นะครับผมทุกคนไซส์สวยครับมัน มาตัวก็มาอีกครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆ โดนครับผม โอ้โหหลุดในเรือโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเกือบตกน้ำทุกคน ไปไหนแล้ว อะไร โอ้โหเฮ้ย โดนเลย โอ้ย เอาแล้ว ทิ่มมือ ปวดเลยทีนี้ ดูนะครับผม นี่นะครับไซส์สวยโอ้โหแทงมือเลยเมื่อกี้นี่ โอ้โหปวดว่ะ มามีตัวก็อีก ไปต่อไปขั้นต่อ โดน นี่ครับผมมันมาครับมัน มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไปย้ายหมายครับผมทุกคน ได้มาอยู่ 4-5 ตัวนะครับ มาลองหมายนี้กันครับ ตัวก็ดึงไป โดนครับผม ลีลาเนาะ สวยๆครับผม โอ้ย อย่าดิ้น เสียวเงี้ยง นี่นะครับผมมันมาครับ มาตัวก็มาอีก ติดแล้วนี่ไง นี่นะครับผมมันมาครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆ โดนครับผม โดนชิจ้าดึงแบบนี้ก็โดน อ๋อปากไม่โดนโดนท้องค้างครับ นี่นะครับมันมา มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆย้ายหมายครับผมทุกคน เอ้า ติดอะไรอีกแล้ววะเนี่ย มาลองไม้นี้กัน เบ็ดมือโดนครับเบ็ดมือโดนครับผม สวยๆครับ โอ้ยสู้ว่ะ ตัวนี้สู้ว่ะ โอ้ยโอ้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 ย หยุดหยุดหยุดมึง หยุดมึง สวยๆเลยครับตัวนี้ นี่นะครับผม สวยๆเลยครับมัน มาตัวก็มาอีกครับผม ไปครับผมย้ายหมายครับได้มาตัวหนึ่งนะครับ มาลองดูตรงนี้กันนะครับผม ตรงที่เกาะไม้ไผ่นี่แหละ มา มีหรือไม่ โดนครับผมเบ็ดมือโดน ปลาอะไรเนี่ยโอ้โหลูกปลากดคัง ปล่อยไปฮะ ตัวมันเล็ก ไปขั้นต่อครับ โดนครับผม เบ็ดคันโดน นั่นไง กดเหลือง นั่นละ นี่นะครับผม มัน ตัวก็มาเรื่อยๆ ไปย้ายหมายครับผมทุกคน ได้มา2ตัวกดค้างปล่อยไปแล้วนะ ตัวมันเล็ก โอเคทุกคน ตอนนี้พี่ธรก็ได้ลงเรือแล้วผมอยู่นะครับอยู่ตรงหน้านู้นนะครับ พี่ธรมากับใครเอ่ยมากับแฟนนะครับ ได้เหรอ เงียบๆไปแล้วผมเนี่ย มาผมล็อกมานี่กันนะครับ มาตัวก็ดึงไป โดนครับผม ติดอะไรวะ มีไซส์มีไซส์ตัวนี้มีไซส์มา สวยครับ นี่นะครับผมทุกคนไซส์สวยครับผม มัน มาตัวก็มาอีก ไม่น้ำมันแรงจังวะ เบ็ดมือตอดนี่เบ็ดมือตอดปลาโดนเบ็ดมือโดน ปลาอะไรวะโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ครับ นี่นะครับ นี่ยัง ไปครับผมย้ายไม้ครับ ติดอะไรอยู่เนี่ย มาครับผมลองมานี่กัน โดนครับผมมันอยู่ชอบอยู่ข้างในนี่หว่า <laughs> มันชอบอยู่ข้างในนี่หว่ามา หย่อนข้างนอกไม่กินอ่ะ หย่อนข้างในกินเลยอ่ะ
ปลาใหญ่เหรอ
ไม่แน่นะมองไม่เห็นตัว ใสสวยอยู่ มันชอบอยู่ข้างในนี่หว่า มันขี้เกียจออกมั้งเนี่ยฮะ ซ่อนตัวอยู่ข้างใน หย่อนข้างนอกไม่กินนะผมหย่อนข้างในเอาเลย นี่นะครับผมใสสวยครับ มา มึงไม่มาหากูก็ไปหามึงเอง มา มีตัวก็มาอีก หย่อนตรงนี้แหละ มาไปย้ายหมายของทุกคน ได้มาตัวหนึ่งครับ มาครับผมลองหมายนี้กันครับ หย่อนไปที่หัวเรือนี่เลย ตัวก็ดึงไป โดนครับผม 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 โอ้เจ้าของใหญ่ครับผมของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่ครับ ของใหญ่ครับผม มา โอ้ยอยู่เปล่า อยู่ไหมเนี่ย โอ้ น่าจะอยู่นะครับน่าจะอยู่ แป๊บนึงนะครับอยู่ครับอยู่ ติดอะไรไม่รู้นะครับแป๊บนึง อยู่นะครับอยู่นะครับ ทอน ช่วยผมกามช่วยผมกาม เดี๋ยวให้พี่ทอนมาช่วยนะครับผม โอ้ยออกแล้ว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  ออกแล้ว ออกแล้วอู้ใหญ่ครับผมใหญ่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  มา ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ มีขอซับอ่ะ ขอซับมีอ่ะ ใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
สายหน้าก็ได้น่ะ
สายหน้าได้อยู่เพราะว่าสองเส้นพบกัน
โอ้สายสามสี่
ไม่ถึง สักสองปลาย
โอ้มุมปากมุมปากเลย
มุมปากกันไปยังได้อยู่ โอเค ครับผมขอบคุณครับโอ้โหดูครับผมทุกคน
โอ้ สายสามป่ะเนี่ย
ไซส์ใหญ่เลยครับ
สายสามสายสามถึงอ่ะ
ขอบคุณครับผม โอ้โหใหญ่
สองสาม มันเขาเตะหมานได้มาสักตัวเลย
โอ้นานมัน <laughs> โอ้
กี่มือแล้วกะ
ฮะ
กี่มือแล้วกะ
สักกำเนี่ย
แล้วก็หาห้อง
เหมือน ดูนะครับผมทุกคน สวยๆครับ กดค้างขอบคุณครับผม
มันหมานแล้วเฮ้ยตัวมันกี่ขาดเลยเนี่ย
<laughs>
ทุกคนกี่ปลากินเลือดเลยฮะ
โอเคทุกคน ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับผม กดค้างไซส์2โลกว่าได้นะ2โลกว่า3โลได้นะผม โอ้ย แป๊บนึง
หายสั้นแล้วยังหายสั้นแล้วยัง
นี่นะครับผมทุกคน
แล้วก็มาล็อกปากกัน
ใสสวยครับ
ถ่ายรูปได้
แน่ แจ๋วครับผมหวานเจี๊ยบ มามีตัวก็มาอีก ไปย้ายมาแล้วผมได้มาตัวเดียว มาครับผมลองมานี่กันนะครับ ใกล้ที่จะมืดแล้วนะเริ่มมืดแล้ว โอ้ เอ้าหลุดพอดี เลยนะครับผมมันมาครับ ตกก็มาเรื่อยๆ โดนครับ หยุดสิวะ สัตว์ นี่นะครับผมคน มาแล้ว นี่ก็มาอีกมาเรื่อยๆ ไปย้ายหมายครับผม ได้มา2ตัว นะครับผมทุกคนลองดูอีกสักหมายก็คงจะกลับแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้ จะถึง หาดทรายเหมืองแก้วแล้วผมอยู่ตรงหน้านี้เองนะครับ เดี๋ยวพี่ทอนเราก็ตามลงมาครับผม ตามมาทีหลังครับ เดี๋ยวผมก็จะพอก่อนแล้วนะครับหมายนี้ก็พอแล้วผมได้ไม่ได้ก็ พอแล้วนะครับ โอน ขอแต้มสุดท้ายก็พอ จะกลับแล้ว มาลีลาอยู่นั่นแหละ แต้มเดียวนี่ก็กลับแล้วนะ ไป แต้มนี้ก็กลับแล้วนะครับผมเก็บของเก็บอะไรแล้วนะครับ นี่นะครับผมแต้มสุดท้าย กลับบ้านกัน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เก็บข้าวเก็บของอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มารอพี่ทอนของตรงที่หาดทรายเหมืองแก้วนะครับผมทุกคนตอนนี้นะครับพี่ทอนตอนนี้ก็กำลังตกมาอยู่เรื่อยๆครับผมตกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ คิดว่าใกล้จะถึงแล้วนะครับผมทุกคนเมื่อกี้ก็อยู่ข้างบนนี้เองนะครับ กำลังตกอยู่นะครับผมทุกคนแต่ผมพอแล้วนะครับผมทุกคน โอเคทุกคนไว้มาดูผลงานกันครับผมรอพี่ทอนของมาก่อนนะครับ